สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ 12 ของเทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยานะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อในบทที่ 4 นะครับก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาออกไซด์ซึ่งตอนนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาออกไซด์ผสม คลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาออกไซด์เดี่ยวก็คือซิลิก้าอลูมินา นะครับหมายความว่าซิลิก้าตัวหนึ่งอลูมินาตัวหนึ่งนะครับแคลเซียมออกไซด์อย่างนี้นะครับไอออนออกไซด์ซึ่งเป็นออกไซด์เดี่ยวนะครับซึ่งสามารถเร่งปฏิกิริยาทั้งที่เป็นกรดเป็นเบสเป็นออกซิเดชันโฟโตออกซิเดชันได้อย่างเช่นพวกกรณีไทเทเนียซีเลียนะครับ แล้วก็มี dual oxide ออกไซด์คู่นะครับก็คือนำออกไซด์เดี่ยวมาผสมกันนั้นก็จะมีเฟส2เฟสแยกกันอยู่นะครับสำหรับในหัวข้อที่ 4.3 ตัวนี้เป็นออกไซด์ผสมนะครับซึ่งออกไซด์ผสมนี่ครับเกิดจากการรวมกันของธาตุใดๆมากกว่า1ชนิดกับออกซิเจน เกิดเป็นวัสดุชนิดใหม่ที่มีเฟสเพียงเฟสเดียวคำนี้สำคัญนะครับ นิกเกิลอลูมิเนตแตกต่างจากนิกเกิลกับอลูมินาถ้าเป็นนิกเกิลออกไซด์กับอลูมินานี่นะครับก็จะเป็นออกไซด์คู่แต่ถ้าเป็นนิกเกิลอลูมิเนตอันนี้เป็นออกไซด์ผสมนะครับซึ่งเราสามารถเตรียมได้จาก co-precipitation นะครับ sol-gel แล้วก็เป็น hydrothermal นะครับจากนั้นก็นำมาเผาที่อุณหภูมิสูงนะครับ ความแตกต่างระหว่างออกไซด์คู่กับออกไซด์ผสมสามารถตรวจสอบได้ด้วยเทคนิคต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในบทที่ 9 นะครับสำหรับที่จะยกมาในกรณีสำหรับหัวข้อที่ 4.3 นี้นะครับก็จะเป็นเทคนิค XRD เทคนิคการเลี้ยวเบนรังสี X นะครับ X-ray powder diffraction นะครับ Raman spectroscopy นะครับ มาดูกรณีศึกษานะครับสำหรับการทดสอบการเร่งปฏิกิริยาการสลายบิสฟีนอล A นะครับก็ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ ก็ในกรณีนี้ก็จะใช้โคบอลต์แมงกานีสและก็อลูมิเนียมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับตัวเร่งปฏิกิริยาที่เตรียมได้ก็จะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น MMO นะครับแล้วก็มีโพแทสเซียมเปอร์ออกซิโมโนซัลเฟตนะครับเป็นตัว oxidant นะครับ กรณีศึกษาตัวนี้นะครับก็นิยมใช้สำหรับการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับพวกเราสังเกตดูนะครับ วิธีการออกแบบการทดลองเนี่ยเขาก็จะใช้ตัว PMS นะครับก็คือตัว oxidant ของเราเปล่าๆไม่มีการเติมใครนะครับก็จะเป็นกราฟเส้นสีแดงนะครับ เติมตัวเร่งขอโทษที PMS เป็นเส้นสีดำนะครับแล้วก็ MMO ตัวเร่งปฏิกิริยาของเรานะครับก็จะเป็นเส้นสีแดง นั่นแปลว่าการเติมออกซิแดนต์อย่างเดียวไม่สามารถกำจัดบิสฟีนอล A ได้การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างเดียวไม่สามารถกำจัด บิสฟีนอล A ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเร่งปฏิกิริยา MMO แล้วก็ตัว Oxidant PMS นะครับ จึงจะสามารถลดความเข้มข้นของบิสฟีนอล A ได้ แกน x นะครับก็จะเป็นแกนของ time เวลานะครับ ส่วนแกน y ก็จะเป็น C ส่วน C0 นะครับ C0 ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นของ bisphenol A นะครับ C ก็คือความเข้มข้น ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เริ่มต้นก็จะเท่ากันถูกไหมครับ C เท่ากับ C0 นะครับ ก็เป็นหารกันได้ 1 จากนั้นความเข้มข้นของ bisphenol A ก็จะลดลงทำให้อัตราส่วนระหว่าง C ส่วน C0 ต่ำลงนะครับ และก็จะเริ่มเป็น0ที่เวลาประมาณ 100 นาทีนะครับฉะนั้นการพลอตระหว่าง C ส่วน C0 ก็จะเป็นการแสดงความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เราสนใจเปลี่ยนแปลงไปเทียบกับเวลานะครับ ถ้าจะว่าไปก็เป็นเปอร์เซ็นต์ conversion ได้นะครับ ก็ เพียงแต่ต้องเอา C0 นะครับลบ C หารด้วย C0 คูณ 100 นะครับ งั้นเห็นนะครับการออกแบบวิธีการทดลองนะครับ งั้นตัวเร่งปฏิกิริยาออกไซด์ผสมของ transition ที่ว่านี้นะครับ ก็สามารถนำมาเร่ง ปฏิกิริยาออกซิเดชันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แยกความแตกต่างระหว่างออกไซด์เดี่ยว ออกไซด์คู่ ออกไซด์ผสมได้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างถัดมาจะแสดงให้เห็นที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ กรณีศึกษาต่อมาเป็นการเร่งปฏิกิริยา ammoxidation นะครับของโปรเพนเพื่อเปลี่ยนไปเป็นอะคริโลไนไตรล์นะครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บถ้าใครไม่คุ้นเคยกับการเขียนสูตรโครงสร้างต้องแวะดูก่อนนะครับว่าอะคริโลไนไตรล์หน้าตาเป็นยังไงโปรเพนหน้าตาเป็นยังไงปฏิกิริยา ammoxidation นะครับคือปฏิกิริยาประเภทใดนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็ใช้อัตราส่วนของออกซิเจนต่อโปรเพนเป็น 1.6 นะครับแล้วก็ทดสอบการเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนอัตราส่วนระหว่างแอมโมเนียต่อโปรเพนนะครับแล้วก็พลอตแกน Y เป็นโปรเพน conversion นะครับ ก็พบว่า เมื่อเปลี่ยน อัตราส่วนระหว่างแอมโมเนียโปรต่อโปรเพนนะครับก็คือใส่แอมโมเนียเพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของโปรเพนก็ลดต่ำลงเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้นะครับก็จะเป็นออกไซด์ผสมของแอนติโมนีวาเนเดียมนะครับเขาบอกว่าการเพิ่มแอมโมเนียนะครับก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโปรเพนลดลงเนื่องจากแอมโมเนียนะครับก็จะไปขัดขวางการดูดซับของโปรเพนทำให้ประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยาลดต่ำลง เวลาเราอ่านถึงประโยคนี้นะครับจะต้องกลับไปทบทวนในบทที่3นะครับว่าที่ครูสอนบอกว่าการดูดซับเนี่ยนะครับมีผลต่อประสิทธิภาพการเร่งปฏิกิริยานะครับซึ่งกลไกเราก็เรียนไปแล้วทั้งแบบ แลงเมียฮินเชียวูด เรดิโออีเล่เป็นแบบ precursor นะครับ งั้น การที่สารตัวหนึ่งมี interaction สูงกว่าอีกตัวหนึ่งจะทำให้สาร อีกตัวหนึ่งไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาเกิดปฏิกิริยาไปได้นะครับ มันก็จะเกิดการ competitive adsorption ขึ้นมานะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งครูได้ย้ำแล้วในบทที่ 3 นะครับ ว่าบางครั้งเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนของ reactant ที่เข้ามาทำปฏิกิริยากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ bimolecular reaction สาร 2 ตัวเข้ามาทำปฏิกิริยากัน เพื่อเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ การปรับเปลี่ยนอัตราส่วนก็มีผลนะครับ สารตัวไหนมี interaction กับ surface สูงก็อาจจะต้องใช้น้อย สารตัวไหนมี interaction กับ surface ต่ำก็อาจจะต้องใช้ปริมาณมากขึ้น และอาจจะต้องใช้ความดันเพิ่มทำให้เกิดกระบวนการดูดซับได้ดียิ่งขึ้น จึงจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งปฏิกิริยานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่าน paper อย่าลืมดูแบบนี้นะครับ เวลาออกแบบการทดลองอย่าลืมศึกษาตัวแปรพวกนี้ประกอบกันไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรามานนะครับ เทคนิครามาน spectroscopy ซึ่งแยกให้เราเห็นเลยว่าในกรณีของแวเนเดียมออกไซด์ออกไซด์ของแอนติโมนีเนี่ยนะครับ ก็จะมีรามาน spectra ที่แตกต่างไปจากในกรณีของออกไซด์ผสม นะครับ เห็นไหมครับ ย้ำนะครับว่าออกไซด์ผสมเนี่ยเขาจะต้องเกิด phase ใหม่ นะครับ เกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมารวมกันเป็น phase เดียวนะครับ เขามีการศึกษาครับผลึกออกไซด์นะครับของรามาน ซึ่งครูได้แสดงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โดยการใช้พวกเทคนิคการศึกษาผลึกนะครับ น่าจะเป็น XRD นะครับ แล้วก็ลองทำนายโครงสร้างดูก็พบว่าตัวแอนติโมนีต่อแวเนเดียมเนี่ยนะครับ น่าจะมีโครงสร้าง อะตอม โครงสร้างผลึกดังแสดงแบบนี้ นะครับ โดยมีอัตราส่วนของแอนติโมนีต่อแวเนเดียมเป็น 0.9 ต่อ 1.1 เห็นไหมครับ ผสมกันเป็น phase เดียวกันแล้วนะครับ ไม่ได้แยกเป็น แอนติโมนีออกไซด์ไม่ได้แยกเป็นแวเนเดียมออกไซด์ถ้าเป็นออกไซด์คู่นะครับ ถ้าเป็นออกไซด์คู่ก็จะต้องมีทั้ง peak ของแวเนเดียมออกไซด์แล้วก็แอนติโมนีออกไซด์ไม่ว่าจะอยู่ในรูปสปีชีส์ออกไซด์ฟอร์มอันไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิด phase ใหม่เป็นออกไซด์ผสม รูปแบบของ XRD หรือ Raman Spectra ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับงั้นต้องแยกระหว่างออกไซด์คู่กับออกไซด์ผสมให้ดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สั้นๆนะครับ ซึ่งให้เราเห็นถึงวิธีการออกแบบตัวเร่งปฏิกิริยา อย่างที่ครูย้ำนะครับว่าออกไซด์เดี่ยวเนี่ยหลังจากเขามีการศึกษากันอย่างกว้างขวางมาอยู่ในยุคหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะลดบทบาทไปก็จะมีการออกแบบตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ๆ โดยการเอาออกไซด์เดี่ยวมาผสมกัน 2 ตัวบ้าง 3 ตัวบ้าง 4 ตัวบ้าง หรือเมื่อเอาไปแคลไซน์ที่อุณหภูมิสูงเกิดเฟสใหม่ๆขึ้นมานะครับ เราก็จะได้วัสดุชนิดใหม่ ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการเร่งปฏิกิริยาได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวเร่งปฏิกิริยาที่เราเลือกใช้เนี่ยจะต้องเหมาะสมกับกลไกการเกิดปฏิกิริยาด้วย ว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นกรดเป็นเบสนะครับ หรือว่าต้องการการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือว่ารีดักชันหรือเป็นโฟโตแคทนะครับ อันคลิปนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ